ความรักเท่านั้นที่สามารถช่วยมนุษย์ให้พ้นภัยพิบัติ. ช่วงนี้ โรคโควิดกำลังระบาดหนัก คนที่ติดโรคแล้วก็อยู่ในอันตราย แต่คนที่ยังไม่ติดก็เป็นโรคประสาทมีความหวาดกลัวว่าจะติด และถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรออกจากบ้าน ออกจากหมู่บ้าน แต่ต้องสวมหน้ากากเมื่อออกไปข้างนอก. ความหนักใจของคนเราคือต้องออกไปทำมาหากิน และอาจจะต้องติดต่อกับผู้คน ดังนั้น เราควรมอบฝากชีวิตของเราไว้ในพระญาณสอดส่องของพระเจ้า. นอกจากโรคโควิดที่มาเมื่อปีที่แล้ว ก็ยังมีโรคฝ่ายจิตใจ ที่มาจากความหวาดกลัว ความล้มเหลว ความเดือดดาล ความขุ่นเคือง ความเกลียดชัง ความอิจฉา และความหึงหวง. โรคเหล่านี้ เรามียาขนานเดียวเท่านั้นที่รักษาได้คือความรัก. ขอพระเจ้า โปรดพิทักษ์รักษาท่านให้พ้นภัยพิบัติ ทั้งมวลเทอญ.